ในทุกๆสถานการณ์ การที่คุณมีวุฒิภาวะจะทำให้คุณชนะในทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ การที่คุณจะสามารถเอาชนะหรือผ่านเรื่องนั้นไปได้ การควบคุมอารมณ์เป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าคุณสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ได้ คุณก็จะเป็นนายชีวิตค่ะ วันนี้ก็เลยมีข้อคิดมาฝากทุกๆคนนะคะ ข้อที่ 1 มองหาความแข็งแกร่งในความเงียบ ความโดดเดี่ยวไม่ใช่ศัตรู แต่มันเป็นเพื่อนที่มักจะสร้างโอกาสให้เราได้ไตร่ตรอง ใคร่ครวญ และเติบโตในวิถีที่ลึกซึ้งขึ้น การอยู่กับตัวเองในช่วงเวลาหนึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างความแข็งแกร่งภายในค่ะ ข้อที่ 2 ความโกรธไม่ใช่พลัง แต่มันเหมือนกับกรงที่ขังคุณเอาไว้ หากคุณปล่อยให้ความโกรธมันครอบงำคุณ การตัดสินใจ การทำสิ่งต่างๆ มันจะตกอยู่ใต้อำนาจของความโกรธ การควบคุมอารมณ์มันเป็นศิลปะ มันจะทำให้คุณเป็นอิสระที่แท้จริง ดังนั้นถ้าไม่อยากเหมือนกับติดอยู่ในกรง ก็จงควบคุมอารมณ์ของคุณให้ได้ ข้อที่ 3 ความผิดหวังก็คือครูผู้ทรงคุณค่า ทุกครั้งที่ล้มเหลว เราจะได้บทเรียนจากมัน คนที่เป็นประสบการณ์ หรือสามารถมีประสบการณ์นำตัวเองไปจนถึงความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยผิดพลาดนะคะ แต่คือคนที่เคยล้มเหลว เคยผิดพลาด เคยเกิดเหตุการณ์ต่างๆในชีวิต แต่เขาก็ผ่านมันมาได้ และที่สำคัญ เขาใช้ความล้มเหลวนั้นเป็นโอกาสในการเติบโต เขารู้ว่านี่คือบทเรียนที่เขาจะไม่ผิดแบบเดิม เขาแก้ไขและใช้โอกาสนี้ให้เป็นพลังค่ะ ข้อที่ 4 ความสงบคือคำตอบของความสุข แทนที่จะมองหาสิ่งที่ทำให้ไม่พอใจ ให้คุณลองเปลี่ยนทิศทางความคิด มองหาความสุขจากภายใน ฝึกตัวเองให้รู้จักสงบ เพราะความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งรอบตัว แต่มันขึ้นอยู่กับวิธีที่เรามองโลก ข้อที่ 5 พัฒนาตนเองโดยเริ่มที่ใจของคุณก่อน สิ่งแรกที่ต้องทำคือคุณให้โฟกัสที่ตัวเอง การเปลี่ยนแปลงภายนอกจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีความแข็งแกร่งภายใน จงเลือกที่จะพัฒนาตัวเองก่อนที่จะมองออกไปข้างนอก ข้อที่ 6 การควบคุมอารมณ์คือกุญแจแห่งความสำเร็จ คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ ไม่ใช่แค่หลีกเลี่ยงความผิดพลาด แต่ยังเพิ่มโอกาสที่จะเติบโต คนที่ปล่อยให้อารมณ์นำทาง จะติดอยู่ในวงจรของความเสียใจไปตลอดค่ะ เห็นหรือยังคะว่า ถ้าคุณสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ สงบจากภายใน การตัดสินใจของคุณจะแม่นยำ การทำให้เป้าหมายของคุณสำเร็จจะง่ายขึ้น และการที่คุณจะเป็นคนที่มีความสุขและประสบความสำเร็จ มันจะมาจากตัวคุณเอง และมาจากภายในอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ